สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูสาเหตุที่ ทำวาล์วโตหรือวาล์วเล็ก ทำไมบ่าถึงทรุด นี่นะครับ สังเกตดีๆนะครับ นี่นะครับ กับฝั่งนี้ นี่ครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ส่วนที่เห็นเนี่ยคือ เนื้ออลูมิเนียมรองบ่าวาล์วฝั่งนี้มีครบ ฝั่งนี้ หายไปครึ่งหนึ่ง มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากสาเหตุแรกคือ 1 ตอนที่เราเปิดพอร์ต เราไปเปิดใต้ล่างของบ่า เยอะเกินไป บ่าตัวนี้นะครับ เราไปเปิดมันเยอะเกิน ไปเปิดอลูมิเนียมเยอะทำให้ เนื้อรองรับบ่าเนี่ยมันไม่มีเหลือแต่ เหล็ก บ่าล้วนๆ ช่วงที่ดอกวาล์วตีเนี่ยมันจะทำให้เนื้อฝั่งนี้ข้างบนเนี่ยกดลงไปแล้วฝั่งนี้จะแหงนขึ้นมา มันจะทำให้บ่าเราทรุดแล้วก็วาล์วรั่วแล้วเราก็จะเบาไม่อยู่เลยครับ นี่นะครับคือสาเหตุผมจึงได้บอกว่าเวลาเปิดพอร์ตเนี่ย พยายาม อย่าเปิดให้เนื้อตรงนี้มันหายไปเยอะ เพราะถ้าหายไปเยอะปุ๊บบ่ามันจะทรุดทันที 2 บ่าทรุดเพราะอะไร ช่วงที่เราตีบ่าวาล์ว รูในเนี่ย เราเปิดเยอะเกินไป ทำให้เนื้อ ของ องศากับดอกวาล์วเนี่ยมันมีน้อย พอมันเกิดร้อนจัดๆเนี่ยมันจะทำให้ดอกวาล์ว หุบลงไปได้ อันนี้ก็จะทำให้รั่วเหมือนกัน อันดับ3ก็คือ เกรดของบ่าวาล์วต่ำ ก็ถ้าเป็นบ่าวาล์วที่ไม่แข็งมากเนี่ย ถ้าใช้ในทั่วไปหรือรถ standard เนี่ยยังพอใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถใช้ดันโลหรืออะไรเนี่ย ให้ใช้ เป็นบ่าแข็งขึ้นนะครับ มันก็จะดีเลย แต่หลักๆเนี่ยที่บ่ามันทรุดบ่อยๆ สำหรับรถที่แต่งซิ่งนะครับ หรือไปเปิดพอร์ตเองเนี่ย ส่วนใหญ่จะเจอตรงนี้ เปิดกัน เยอะเกินครับ แล้วทำให้เนื้อเนี่ยมันไม่มี นี่ครับ พอเนื้อไม่มีปุ๊บ เรียบร้อยครับผม บ่ามันงัดเลย แล้วก็รั่ว แล้วรถก็เบาไม่อยู่เลย เดี๋ยวฝานี้เดี๋ยวผมจะแก้ไป อันนี้เป็น แนวทางคร่าวๆที่ คนสงสัยว่า เอ้ย ทำไมบ่าวาล์วมันทรุดบ่อยจัง มันเกิดจาก อะไร มันเกิดจากสาเหตุอะไร ก็สาเหตุหลักๆก็ ผมก็แจ้งไว้3สาเหตุก่อนนะครับ ก็อันนี้เจอในส่วนแรกก็คือ เปิดเยอะครับ เนื้อรองบ่าไม่มี ทำให้บ่าทรุด นี่นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ามันทำให้ท่าน เกิดมีไอเดียหรือความรู้ดีๆ ขอบคุณครับ